สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StAr Asᴛʀᴏ TᴏʀᴀTᴏʀᴏᴛ เอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับเซตนี้ก็จะเป็นเซตที่หลายๆคนรอคอยนะคะ เป็นเซตของ Soulmate Twin Flame True Love ก็เดี๋ยวจะเริ่มที่ รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าอยากทำคลิป Soulmate ก่อนพลังงานในคลิปนี้ก็จะเป็นพลังงานของ Energy Soulmate Random นะคะ ก็มาเปิดใจรับพลังงานบวกกันเยอะๆนะคะ พลังงานเป็น Random เพราะฉะนั้นไข่ไม่ได้เจาะดูที่บุคคลใดบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้าง แล้วก็มารับ Energy กันบางทีมันอาจจะตรงกับคุณบางทีมันอาจจะตรงกับคนอื่นได้ในบางช่วง บางคลิปอาจจะส่งผลอีกทีนึงผ่านไปแล้วหลังจากนี้เดือนสามเดือนหกเดือน หรือบางทีบางคลิปร่วมปีก็มี ทีนี้พลังงานของอ่า energy นี้ก็จะเป็น energy ที่ไข่สับไพ่ในช่วงเดือนเมษายน ต้องขอโทษด้วยที่ช่วงหลังๆนี้จะแบบว่าบางทีอัดคลิปไม่ได้แบบลงไม่ไม่สามารถอัดคลิปได้ทุกวัน หรือไม่สามารถลงได้ต่อต่อเนื่องทุกทุกวันติดๆกันนะคะ เพราะว่าแบบค่อนข้างจะยุ่งมากๆ แล้วก็ต้องแบ่งเวลาดูน้องด้วย ทีนี้เดี๋ยวไข่จะย้ายกล้องไปที่มุมนู้น เพราะว่าไป นั่งอยู่ใกล้ๆเอเดนด้วย เพราะว่าเดี๋ยว หลับมาสักพักแล้วเดี๋ยวรู้สึกว่าเดี๋ยวอีกอีกสักพักก็คืออาจจะเป็นช่วงที่ระหว่างอัดคลิปหรือหลังอัดคลิปอะไรเงี้ยใกล้ๆอาจจะมีเหมือนแบบ ออแอะร้องอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวย้ายไปมุมนู้น ก็ตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเวลาที่หลายๆอย่างเข้าที่ก็จะมาอัดคลิป คือมุมตรงนี้เป็นมุมที่เป็นโต๊ะทำงานของไข่เป็นมุมดูดวงแล้วก็เป็นมุมอัดคลิปนะคะ แต่ว่าก็คือช่วงนี้ก็จะมีแบบย้ายไปตรงนู้นบ้าง ก็จะเห็นข้างหลังตรงนี้เป็น background ที่เอ่อมี ใครหลายคนที่ติดตามในเรื่องของการสะสมไพ่หรือชอบไพ่ทาโร่หรือศึกษาอยู่หรือว่า ชอบดูคลิปอย่างเงี้ยชอบดูช่องที่เป็นไพ่ทาโร่อ่านไพ่ทาโร่หรือว่าแบบรู้จักไพ่ทาโร่ก็จะรู้ว่าความหมายของไพ่ทาโร่ที่เป็นรูปด้านหลังของไข่ทั้งหมดนี้คืออะไรบ้างนะคะ ก็คือเพิ่งได้มาแล้วก็ เอามาเป็นเหมือนฉากหลังให้ทุกคนได้รับพลังงานบวกกันมากๆ เพราะมันเป็นไพ่ที่เป็นพลังงานไพ่ใหญ่และเป็นไพ่บวกมากๆ และเป็นไพ่ที่คือถือว่าเป็นไพ่บวกสุดๆ อยู่ตรงนี้เลยก็คือใบแรกเป็น The Sun The Sun นะคะ เป็น The Sun เป็นไพ่พลังงานไพ่ใหญ่ Major Arcana และเป็นไพ่ที่เป็นไพ่พลังงานบวกที่สุดอันดับหนึ่ง แล้วก็ต่อมาตรงนี้เป็น The World ตรงนี้เป็น The World The World ก็คือจะมีพลังงานคล้ายๆกับไพ่ไพ่ The Sun นั่นแหละ มันเป็นไพ่ของแบบ เขาเรียกว่าไพ่ของความ success ไพ่ของความสำเร็จ ไพ่ของพลังงานการกำเนิด จุดกำเนิด การเปลี่ยนแปลงที่ดี สิ่งที่เป็นพลังงานของความสุขหรือพลังงานที่เกี่ยวกับไพ่ต่างประเทศโดยตรงเลยทั้งสองใบนี้โดยเฉพาะถ้าไพ่ The Sun กับ World อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับพลังงานต่างประเทศโดยตรงหรือเกี่ยวกับบางคนที่มีเกณฑ์ในลักษณะของการที่มีบุตรหรือเป็นบุตรชายได้ด้วยนะคะอืมอันนี้คือยังไม่ได้อ่านไพ่นะแต่หมายถึงว่าเกริ่นให้ฟังว่า background ข้างหลังเป็นพลังงานบวกดีๆให้กับหลายๆท่านตรงนี้รวมถึงเป็นพลังงานที่ตรงกับไข่แล้วก็ใบตรงนี้ค่ะรูปนี้เห็นไหมรูปนี้ รูปนี้นะคะรูปนี้อ่าฮะเห็นไหมรูปนี้ตรงนี้นะคะเป็นกงล้อโชคชะตาก็คือไพ่นี้เรียกว่า The Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับไข่ตรงที่ว่าไข่เคยได้ไพ่ตรงนี้ในการดูดวงส่วนตัวและมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกไปในอนาคตที่ดีหรือจังหวะชีวิตที่มันมีบางอย่างเป็น destiny ที่รออยู่หรือไพ่เนี้ยเป็นไพ่โชคลาภไพ่ lucky ไพ่โชคดีไพ่เกี่ยวกับลักษณะของการที่เกี่ยวกับที่อยู่ด้วยที่อยู่อาศัยโชคอะไรก็ตามแต่ตรงเนี้ยพลังงานสาม energy นี้เป็นพลังงานที่ไข่ชื่นชอบที่สุดแล้วก็ต้องการเอาพลังงานดีๆมาให้ทุกคนเพราะฉะนั้นมารับพลังงานบวกกันเยอะๆนะคะต่อไปก็จะมาแบบอัดคลิปแล้วก็มีพลังงานบวกจากจากโปสเตอร์ข้างหลังนี้ให้กับทุกคนด้วยถึงแม้ว่าในคลิปนั้นไพ่เหล่านี้อาจจะไม่ได้ขึ้นก็ตามนะทีนี้เดี๋ยวไข่จะย้ายไปอัดคลิปตรงนู้นนะคะเดี๋ยวไปติดตามต่อว่าพลังงานตรงนี้ในเซตคลิปนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะโอเคค่ะย้ายมุมกล้องมาตรงนี้กันเรียบร้อยนะคะก็จะมีเด็กน้อยนอนหลับอยู่ข้างหลังตรงนี้ <laughs> ต้องมาคอยดูใกล้ๆนิดนึงทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานกันนะคะว่าคลิปนี้ random ตรงนี้ Energy ของคลิปนี้จะเป็น Soulmate ไข่จะขอเริ่มที่ Soulmate ก่อนในเซต random เซตนี้นะคะก็มาดูพลังงานกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าโอเคพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคลิปคลิปนี้พลังงาน soulmate ของพวกคุณพลังงาน soulmate ของพวกคุณในคลิปนี้มีพลังงานอะไรตรงนี้ถึงพวกคุณบ้างนะคะมีพลังงานอะไรตรงนี้บ้างในคลิปนี้มาดูกันสิว้าวโอเคพลังงานนี้ค่ะ Worth waiting for the divine timing is at work in your love life มันเป็น soulmate ตรงนี้ที่มีการรอคอยที่คุ้มค่าต่อกันอืมไม่ว่าพลังงานในคลิปนี้คุณจะมีสถานการณ์ความรักอย่างไรเช่นคบกับใครอยู่ใครกลับมาหาคุณแล้วหรือเป็นพลังงานของคนโสดอะไรก็ตามแต่คลิปนี้มันจะมีพลังงานของ energy ที่เกี่ยวกับ soulmate ที่เป็นคนที่คุ้มค่าที่จะรอกันหรืออีกในหนึ่งไพ่นี้หมายถึงคนบางคนในคลิปนี้ที่สถานการณ์ในความรักอะมีจังหวะในเวลาที่ต้องรอคอยอะไรบางอย่างหรือเป็นช่วงจังหวะในคลิปนี้หรือใกล้ๆเนี้ยมันมีบางอย่างที่เป็นสถานการณ์ของการรอคอยอยู่ แต่มันจะคุ้มค่ากับในสิ่งที่รอคอยเพราะว่าไพ่นี้เป็นพลังงาน Divine Timing เพราะฉะนั้นเมื่อ Divine Timing ขึ้นอ่ะมันเป็นจังหวะ Divine มันเป็นพลังงานเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะถ้าแปลตรงๆนะมันเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าบางทีมันจะมี wording คล้ายๆกับ Divine Feminine Divine Masculine คือเหมือนคล้ายๆกับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับพลังงานความรักระหว่างคนสองคนซึ่งมันมีบางอย่างที่เขาเรียกว่าพลังงานจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตากำลัง work on อยู่ซึ่งเป็นพลังงานไพ่ใบนี้โดยตรงเพราะฉะนั้นใครที่มีสถานการณ์ความรักที่รอคอยคุณไม่ต้องอะไรมากมายเพราะบางที ถ้าเราพยายามมากเกินไปในเวลาที่มันไม่ใช่อ่ะมันจะกลายเป็นว่าเหมือนแบบ เขาเรียกว่า มันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณคาดคิดเพราะมันไม่ใช่ the right time นั่นเองทีนี้พลังงานตรงนี้มี energy นี้นะคะ express your love มันเป็นพลังงาน energy ดีๆอยู่ตรงนี้ go ahead and make the romantic the romantic gesture คือจะบอกว่าใครจะใครจะบอกตรงนี้เลยว่าถ้าใครที่มีสถานการณ์บางอย่างที่เป็นอย่างเช่นแบบต้องการแสดงออกหรือต้องการเปิดเผยอะไรบางอย่างหรือต้องการพูดหรือต้องการเหมือนคล้ายๆกับว่าแสดงออกในความรักเนี่ยไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่มากระตุ้นให้หลายๆท่านตรงเนี้ยทำบางอย่างไพ่นี้มันหมายถึงว่าแบบเฮ้ยลุยเลยลุยกับความรักหรือลุยกับการแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกถ้ามันมีพลังงานที่สามารถทำได้หรือสถานการณ์บางอย่างทำให้คุณทำบางนี้ทำบางอย่างตรงนี้กับใครบางคนได้นะอืม เช่นการบอกรักเช่นการพูดอะไรบางอย่างหรือการขอโทษหรือการแบบว่ามีพลังงานที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่าเปิดเผยความในใจอะไรแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนเหล่านั้นที่เขาอยากทำให้คุณนะคะพลังงานตรงนี้เป็น vice versa ได้ทีนี้พลังงานมาดูไพ่พลังงานทาโร่ในคลิปนี้สิว่าไพ่พลังงานทาโร่ในคลิปนี้พลังงาน energy วันนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอดูพลังงานไพ่รวมของคลิปนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของ คลิปนี้พลังงาน soulmate ของพวกคุณพลังงาน soulmate ของคุณพลังงานถึงพวกคุณอย่างไรบ้าง soulmate ของพวกคุณในคลิปนี้มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างในคลิปนี้คะ โอ้ ไพ่ของตัวแทนการการมีความรู้สึกที่เป็นความรักอยู่ตรงนี้ ขึ้นใบแรกเลยอืม พลังงานของ soulmate ในคลิปนี้มีพลังงานอะไรถึงคุณบ้างในคลิปนี้นะคะมาดูกันหน่อยซิ อืม ความรักความสัมพันธ์ งานความรักความสัมพันธ์ ของคลิปนี้ soulmate ของพวกคุณมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างเอ่ย พลังงานตรงนี้มีไพ่ใหญ่อยู่หนึ่งใบสองใบ อืม วันนี้มีไพ่ใหญ่อยู่สองใบนะคะ แล้วก็ขึ้นมาในชาร์ตแรกแล้วด้วย เดี๋ยวมาดูก่อนว่าไพ่มีพลังงานอะไรบ้าง ไพ่ตรงนี้ใบแรกมีตรงนี้เลย คิงถือถ้วย นี่คือไพ่ของการที่เป็นไพ่คิงเลยอะ แล้วก็เป็นไพ่ถ้วยด้วย เพราะฉะนั้นมันคือการมีความรู้สึกความรักอยู่ตรงนี้มากๆ ในคลิปนี้อาจจะมีใครบางคนที่มีความรู้สึกแบบนี้กับคุณมากๆเลย หรือรอคอยอะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นอาจจะเป็นตัวคุณด้วยด้วยที่มีความรักให้กับใครบางคน แล้วมีการรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งบางคนอาจจะรอคอยการการแสดงออกในความรัก รอคอยการขอโทษ รอคอยการพูดคุย รอคอยการเหมือนคล้ายๆกับว่าได้ปลดปล่อยในอะไรบางอย่าง ในในการที่จะมีพลังงานลักษณะของการแบบมีการสื่อสารหรือหรือสานสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ พลังงานตรงนี้มี energy ของคนธาตุน้ำด้วย ใครบางคนตรงนี้คุณอาจจะเป็นธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ใครบางคนตรงนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุน้ำที่มีอายุมากกว่าได้อยู่ตรงนี้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเลยที่หมายถึงชาวธาตุน้ำที่มีพลังงานความรักกับใครบางคนอยู่ตรงนี้มากๆ ถึงแม้ว่าจะมีความผิดหวังมาเกิดขึ้นมาจากอดีต เพราะไพ่เนี้ยมันมีคลื่นอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นคนคนนี้ค่ะ มีความรัก มีความโรแมนติกในหัวใจมากๆ ให้กับใครตรงนี้แบบพิเศษ แต่ตรงนี้ คลื่นที่อยู่ใต้ล่างตรงนี้ก็บ่งบอกถึงคนคนนี้ที่มีความผิดหวังหรือมีปมในความรักมาเหมือนกัน หรือเจออะไรบางอย่างในความรักที่เป็นความเสียใจ หรือเป็นความอ่อนไหวอะไรบางอย่าง ที่เกิดขึ้นมา นี่พลังงานตรงนี้มี energy ตรงนี้ด้วยหนึ่งดาบนะคะ หนึ่งดาบตรงนี้จะบอกว่าบางคนตรงนี้แล้วแล้วไพ่ของคุณมีไพ่นี้ด้วย มีคิงดาบด้วย ไพ่ตรงนี้คุณอาจจะเป็นธาตุลมกรกเอ่อโทษธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือใครที่คุณเกี่ยวข้องในคลิปนี้อาจจะเป็นธาตุลมเมถุนตุลกุม เราก็จะบอกว่าตรงนี้มันจะมีบางอย่างที่ใครบางคนที่ต้องการจะตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของความรัก คุณจะสามารถตัดสินใจบางอย่างได้ แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่มาจากสัญชาตญาณหรือจิตวิญญาณลึกๆของคุณมากๆที่รู้สึกกันแบบพิเศษกับใครบางคน ไพ่ตรงนี้จะมีบางคนที่เขาเรียกว่าสถานการณ์บางคนตรงนี้เนี่ย อาจจะมีบางคนที่หมายถึงว่าเป็นช่วงบางอย่างที่ทำให้รอคอยกัน หรือเป็นช่องว่างบางอย่างที่ทำให้รอคอยกัน หรือมีบางอย่างที่หมายคล้ายๆกับว่าไพ่ของคิงดาบยังหมายถึงการบล็อกกันด้วย บางคนอาจจะเป็นบล็อกโซเชียลกัน หรือไพ่นี้อาจจะหมายถึงอีกนัยหนึ่งคือ บางคู่อาจจะไม่ได้มีการบล็อกโซเชียลหรอก ยังไม่ยังไม่ได้บล็อกกันละกัน แต่มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า อีกคนนึงก็ไม่ได้ติดต่ออีกคนนึง อีกคนนึงก็ไม่ได้ติดต่ออีกคนนึงเหมือนกัน อีกคนนึงมีบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับต่างคนต่างเงียบอะไรแบบนี้ด้วยสำหรับบางคู่ตรงนี้นะคะ แต่บางคู่จะเป็นพลังงานที่มีความรักอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ และมีความคิดถึงอยู่ตรงนี้ต่อกันและรอคอย พลังงานนี้มีไพ่ใหญ่ขึ้นมาถึงสองใบ ไพ่นี้ตรงนี้คุณอาจจะเป็นพลังงานของชาวราศีมีน เป็นชาวราศีมีน หรือไพ่เดอะมูนตรงนี้เป็นไพ่ความคิดถึง เป็นไพ่ของความรู้สึกผิดหวังสับสน หม่นหมองเสียใจอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้นมาในอดีตสำหรับบางท่าน หรือตรงนี้อาจจะมีพลังงานแบบนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ อืม กับใครบางคนตรงนี้ที่มีความคิดถึง แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเป็นตัวแทนชาวมีนด้วยโดยตรง คุณอาจจะเป็นมีนก็ได้ หรือใครบางคนตรงนี้ที่คุณเกี่ยวข้องอาจจะเป็นมีนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยใครจะบอกเลยว่าไพ่นี้มีพลังงานของจิตวิญญาณค่อนข้างสูงอยู่ตรงนี้แฝง เพราะฉะนั้นคนที่หลาย ๆ ท่านที่ดูคลิปนี้ ถ้าใครที่คุณรู้สึกว่าคนเหล่านั้นของคุณมีความรู้สึกทางแบบทางจิตหรือลักษณะของ connection spiritual ต่อกันมาก ๆ อ่ะ มันจะมีความรู้สึกที่พิเศษและมีการรอคอยต่อกันเหมือนคล้ายๆกับคนที่มีความแบบมีคุณค่าต่อกันมาก ๆ อยู่ตรงนี้ นี้พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วย Magician ค่ะ Magician เป็นไพ่เลขหนึ่งของ เป็นไพ่หมายเลขหนึ่งของไพ่เซตที่เป็นไพ่ทาโร่ที่เป็น Major Arcana ใบแรกจะเป็น The Fool แต่ใบนี้จะเป็นใบต่อจาก The Fool แต่เป็นหมายเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็น energy ของเลขหนึ่งและคุณมีไพ่ลักษณะเลขหนึ่งเลขหนึ่งอยู่ในวันนี้ทั้งทั้งสองเซตเลย ทั้งเซตนี้กับเซตต่อไปเนี่ย คือมันมีพลังของการ set zero อะไรบางอย่าง หรือ restart อะไรบางอย่างกับใครบางคนตรงนี้แหละ หรือบางคนรอคอยการเริ่มต้นอะไรบางอย่างกับใครบางคนในคลิปนี้ คนที่คุณนึกถึงในการดูคลิปนี้ คุณคุณหลาย ๆ ท่านตรงนี้บางที รอการเริ่มต้นกับใครบางคนอยู่ อยากเริ่มอย่างนับอยากนับหนึ่งใหม่ หรือบางคนอาจจะมีการที่แบบไพ่ในคลิปนี้คือกำลังเริ่มมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการที่เหมือนคล้าย ๆ กับเริ่มไปในทางที่ดีกว่าเดิมกว่าในอดีตที่มันผ่านมาด้วยสำหรับบางคู่ตรงนี้แหละ นี่พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วยนะคะ King อ่า Queen ถือเหรียญคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดิน กันย์พฤษภมังกร หรือใครบางคนตรงนี้คุณอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เกี่ยวกับคุณคือชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรได้ด้วย แล้วก็พลังงานตรงนี้จะมี energy ของความหนักแน่นอยู่ตรงนี้ในคลิปนี้ด้วยนะ มีทั้งความรัก มีทั้งความหนักแน่นอยู่ตรงนี้แฝง พลังงานตรงนี้เนี่ยมี energy นี้ด้วยนะคะ สิบไม้เท้า สิบไม้เท้าเป็นไพ่ลักษณะของการมีอุปสรรคในความรักได้ หรือการที่ใครบางคนตรงนี้น่ะอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังผ่านอะไรบางอย่างอยู่ตอนนี้แหละ ผ่านหลาย ๆ อย่างในชีวิตของความรัก อืม ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุก ๆ อย่างเนี่ยมันจะมีจังหวะที่คนบางคนจะรู้สึกเหนื่อยในความรักบ้าง แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าความรักเนี่ยมันจะต้องอยู่ในจังหวะที่มันใช่อย่างที่ใครบอกคือ worth waiting for มันจะต้องเป็นเวลาที่ใช่คู่คู่ควรกับเวลาที่รอคอยมันถึงจะพอดีกันนะคะ ทีนี้ไพ่ของคุณนะคะ นอกจากจะมีไพ่หนึ่งดาบแล้วก็มีไพ่หนึ่งไม้เท้าด้วย เป็นไพ่เลขหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ย อืม เป็นไพ่ในเรื่องของการตัดสินใจ การสื่อสาร การมี passion การเหมือนคล้ายๆกับมีพลังงานของ energy ลักษณะของ เคมีต่างๆอยู่ตรงนี้ที่หลายๆท่านตรงนี้มีความรู้สึกแบบนี้กับใครบางคนที่คุณนึกถึงในการดูคลิปนี้นะคะก็จะบอกเลยว่ามันจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างของใครบางคนในคลิปนี้ไปในทางที่ดีของความรักได้ แล้วก็พลังงานตรงนี้เนี่ยมี energy ของคนที่ไพ่เนี้ยค่ะมีไพ่สี่ดาบด้วยเพราะฉะนั้นสี่ดาบอ่ะมันเป็นพลังงานคล้ายๆกับ energy ของคนบางคนในคลิปนี้มีช่วงเวลาของการรอคอย มีช่วงเวลาของการที่มีช่วงเวลาของการแบบเขาเรียกว่า ชีวิตความรักมีจังหวะ ชะลอมีจังหวะนิ่งๆทรงๆบ้าง ในบางครั้งนะคะขอให้เหมือนคล้ายๆกับว่า ขอให้คุณผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปก่อนเพราะพลังงานตรงเนี้ยมันจะมีบางท่านตรงเนี้ยที่ energy คลิปเนี้ยลิงก์กันกับพลังงานของการรอคอยตรงๆเลย แต่อย่างที่ใครบอกเลยการรอคอยมันจะคุ้มค่าเสมอช้าๆได้พระเล่มงาม หรืออะไรบางอย่างในเรื่องของความรักเนี่ยยิ่งช้ามันจะยิ่งเป็นบทพิสูจน์ในทางที่ดี และมันจะคุ้มค่ากับที่รอคอยบางครั้งถ้ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มากำหนดกะเกณฑ์ให้ความรักของคุณช้า ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากหรือไม่ต้องกังวลบางทีมันอาจจะเป็นอย่างที่ใครบอกก็คือไพ่นี้โดยตรงนะคะ คือ divine timing มันเป็นจังหวะของโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงที่มากำหนดมา work ทำงานในพลังงานของชีวิตรักของคุณอยู่เพราะฉะนั้นบางทีหลายๆคนตรงนี้ก็พยายามไปหรืออะไรมากเกินไปบางทีมันก็ไม่ใช่ช่วงด้วย นี่พลังงานนี้มี energy นี้เป็นไพ่ของการสื่อสารด้วยหรือเป็นไพ่ messenger เป็นไพ่พลังงานที่บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟได้ด้วย เมษสิงห์ธนู อาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟที่คุณอาจจะเป็นธาตุไฟที่เป็นวัยเด็กกว่าใครบางคนตรงนี้หรือคนที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นคนธาตุไฟวัยเด็กกว่าก็ได้นะคะเออทีนี้พลังงานตรงนี้มาดูซิว่าอ่ะ มันเป็นพลังงานยังไงในไพ่นี้ของเซตนางฟ้าของคลิปนี้ พลังงานของ Angel Answer มี Angel Answer มีคำตอบอะไรบ้างให้กับคุณในคลิปนี้นะคะ มาดูหน่อย Angel Answer มีพลังงานคำตอบอะไรให้กับคลิป Soulmate ในคลิปนี้ Soulmate ของพวกคุณมีพลังงานคำตอบอะไรจากนางฟ้ามาถึงพวกคุณบ้าง นั่นแหละ อืม เพราะฉะนั้นไพ่ตรงนี้ต้องการจะมาบอกตรงนี้ว่า don't stop don't stop ก็คือ don't stop ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพยายามในความรักที่เขาเรียกว่าอย่าท้อ อย่าหมดหวัง อย่าสิ้นหวัง และโดยเฉพาะคนที่เขาเรียกว่าเหมือนผ่านอุปสรรคหรือมีอุปสรรคในความรักหรืออะไรก็ตามแต่ คือมันไม่ใช่ว่าวันนี้เป็นวันที่แย่ แล้ววันข้างหน้ามันจะเป็นวันที่แย่ หรือเป็นวันที่เหมือนคล้ายๆกับ เป็นเป็นการรอคอยตลอดไป มันจะมีพลังงานลักษณะที่ว่าไพ่นี้ต้องการจะมาส่งพลังงานบวกให้กับหลายๆท่านก็คือ อย่าหยุดอย่าอย่าย่อท้อกับความรักนะคะ แล้วก็พลังงานนี้มี energy ตรงนี้ด้วยคือ within the next few weeks มันมีพลังงานตรงนี้ที่ใครบางคนตรงนี้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ มีพลังงานไม่กี่สัปดาห์ในในพลังงานในคลิปเนี่ยคือไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ไปได้ หรือไม่กี่สัปดาห์ในพลังงานที่อยู่ใกล้ๆในช่วงคลิปนี้ที่เกิดขึ้นมา ที่มีพลังงานของการที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นความรักที่มีการเกี่ยวข้องกับคนบางคนที่รอคอยกันกันมาแล้วมีพลังงานของการเริ่มต้นในทางที่ดีนะคะ แต่บางท่านตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานของการที่ว่าถ้าคุณยังลิงก์กันกับพลังงานไพ่นี้โดยตรง คือการรอคอยบางอย่างแล้วมีความคิดถึงกับใครบางคนมากๆตรงนี้ นะคะ พลังงานของบางท่านตรงนี้จะมีพลังงานสถานที่หลังจากนี้ไป หลังจากนี้ในคลิปนี้ไปไม่กี่สัปดาห์ อาจจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับบางคู่ตรงนี้ อืม แต่ขอให้หลาย ๆ ท่านอย่าอย่าอย่ามีพลังงานลบนะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในความรักมากน้อยแค่ไหน ก็คือ ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจและอยู่ที่ตัวคุณและอยู่ที่ความศรัทธาด้วยนะคะ และอยู่ที่จังหวะของมัน พลังงานตรงนี้มาดูซิว่า พลังงานข้อความตรงนี้ ข้อความ ข้อความจาก soulmate ของคุณ มีพลังงานอะไรบ้างถึงพวกคุณนะคะ ในการดูคลิปนี้ขอดูหน่อย ว้าว ข้อความจาก soulmate ถึงพวกคุณ
누구든 만날 수 있을 거예요.
ข้อความจาก soulmate ถึงพวกคุณ
아니면 기름을 사오는 거예요.
ข้อความจาก soulmate นะคะ ข้อความ soulmate ในคลิปนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง
하지만 조심해요.
ว้าว ไข่สับออกมาให้ถึงห้าใบ เซตของเดือนนี้จะสับพลังงานของข้อความตรงนี้ที่ข้อความที่อยู่ในคลิป Soulmate Twin Flame แล้วก็ True Love ให้ห้าใบ พลังงานตรงนี้มีอ่ะใบแรกมี I wanna marry your ass อุ้ยพลังงานแบบ ซูซ่ามาก แล้วก็มีไพ่ Trust in the infinite possibilities มี I'm trying not to lose faith แล้วก็มี cutting fake people out my life แล้วก็มี we are strongly connected in the ไฟว์ ดี พลังงานเป็น energy ที่สวยๆ ทั้งนั้นเลย แล้วก็พลังงานตรงนี้จะบอกว่ามันมีใครบางคนตรงนี้ที่ มีพลังงานลักษณะของคนที่ soulmate ในคลิปนี้มีคนที่รู้รู้สึกถึงความที่ คนบางคนตรงนี้ทำให้คุณอยากมีพลังงานชีวิตร่วมกัน หรือเป็นคนที่อยาก อยากมีชีวิตเป็นชีวิตคู่ร่วมกัน อยากมีโอกาสในการพัฒนาไปเป็นพลังงานของการเป็นเหมือน Family ร่วมกันอยู่ตรงนี้สำหรับบางท่านนะเออมันมีความรู้สึกแบบนี้สำหรับหลายๆคนตรงนี้ที่รอคอยพลังงานตรงนี้มี energy ของความเชื่อมั่นบางอย่างของมันมีหลายๆท่านตรงนี้ที่มีความเชื่อมั่นในความรักหรือมีความเชื่อมั่นในความเป็นไปได้ถึงแม้ว่าบางคนมีสถานการณ์ของการรอคอยอยู่ก็ตามนะคะ พลังงานตรงนี้มี energy ของตรงนี้ด้วยที่ว่านอกจากจะมีพลังงานของ trust แล้วไพ่นี้ก็คือพลังงานที่ มีมีหลายๆท่านตรงนี้รวมถึงตัวบุคคลเหล่านั้นที่สะท้อนมาถึงบุคคลเหล่านี้คือเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า คนที่พยายามที่จะไม่สูญเสียความศรัทธาในเรื่องของความรัก จะต้องไม่สูญเสียความเชื่อมั่นในความเป็นไปได้ของความรักหรือความสมหวังในความรักถ้ามีความศรัทธาต่อกันพลังงานตรงนี้มี energy ของบางคนตรงนี้ที่จะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นช่วงจังหวะของการรอคอยหรือเป็นช่วงจังหวะที่ผ่านอะไรบางอย่างเช่นบางคนตรงนี้มันมีพลังงานในชีวิตรักที่เจอตัวหลอกในตัวจริงในช่วงแบบนี้ได้เป็นการคัด people เป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่า คุณอาจจะเป็นตัวหลอกของใครบางคนก็ได้หรือใครบางคนเป็นตัวหลอกในชีวิตคุณเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเป็น เหมือน bypass เป็นทางผ่านของกันและกันสำหรับบางคนตรงนี้นะคะกว่าที่จะมีความรักที่สมหวังอย่างที่รอคอยหรือเป็นความรักที่คุ้มค่ากับใครบางคนที่รอคอยกันและกันจริงๆนี้พลังงานตรงนี้มี energy นี้หลายๆท่านตรงนี้ในคลิปนี้เป็นคู่ที่สตรองกันในลักษณะที่เชื่อมต่อกันในลักษณะของจิตวิญญาณ ที่เป็นระดับแบบเขาเรียกว่าเหมือนคู่คู่กันที่รู้สึกสื่อถึงกันลิงก์ถึงกันเซนส์ถึงกันฝันถึงกันและไพ่มี The Moon ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็น energy ลักษณะของ spiritual part หรือ spiritual connection แฝงอยู่ตรงนี้ด้วยก็คือลักษณะคล้ายๆกับ ไฟว์ ดี ตรงๆตรงไพ่ใบนี้เลย นะคะโอเค แต่เอาพลังงานบวกมาให้แล้วพลังงานในกองไพ่ก็มีไพ่นี้ด้วย I have your picture saved on my phone มีหลายๆท่านตรงนี้ที่มีรูปของใครบางคนที่เซฟกันไว้ในโทรศัพท์ของกันและกันอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเขาเซฟรูปคุณคุณเซฟรูปเขาหรือเซฟรูปกันและกันแล้วเอาไว้ดูเวลาแบบ นึกถึงกันอะไรแบบนี้เพราะไพ่ตรงนี้ ในพลังงานนี้ก็มีไพ่พลังงานของการรอคอยด้วยนะคะมีสองไม้เท้าด้วยโอเคเอาพลังงานบวกมาให้เรียบร้อยแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีพลังงานดีๆให้กับหลายๆท่านตรงนี้แหละและใครจะบอกว่าทุกๆการรอคอยในความรักอ่ะ มันมันคุ้มค่าเสมอมันคุ้มค่าเสมอนะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวใครจะเอาพลังงานบวกมาให้อีกนะคะทุกคนฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็ มีความสุขในชีวิตมากๆรักษาสุขภาพเยอะๆแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบมีสติในทุกๆวัน แล้วก็พลังงานบวก ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรัก พลังงานบวกใช้กับในทุกๆด้านของชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันอยู่เสมอ แล้วก็ไข่มีพลังงานบวกส่งมาให้ตลอด ถึงแม้ว่าบางช่วงจะแบบ ติดธุระหรือติดอะไรบ้างที่ลงคลิปได้ช้าบ้าง หรือลงคลิปได้แบบว่าไม่ได้ต่อเนื่องทุกวันติดกันอะไรแบบนี้ แต่พยายาม ทำให้อยู่ตลอดนะคะ ไม่ได้หายไปไหน แล้วก็ เดี๋ยว ต่อไปก็จะมี energy ดีๆในคลิปอื่นๆมาให้อีกนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบวันนี้ไปก่อนนะคะ มีคนหลับยาว หลับยาวเลยคลิปนี้ โอเคนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย